สวัสดีครับคณาธิป ทองรวีวงศ์สถาบันกฎหมายสื่อดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับกับประเด็นข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลนะฮะซึ่งจากกระแสข่าวนะครับ50กว่าล้านรายชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับณวันนี้ที่มาพูด1เมษายนนะฮะเราจะวิเคราะห์หลักกฎหมายนะครับไม่ได้ฟันธงข้อเท็จจริงนะเพราะข้อเท็จจริง หลายกรณีก็ยังไม่ชัดเจนว่ารั่วจากไหนแต่เราจะวิเคราะห์ว่าพฤติกรรมแบบนี้ หลักกฎหมายเนี่ยนะฮะมันมีอะไรอยู่นะฮะ กับคำถาม8ข้อนะฮะ8ข้อเราจะเน้น PDPA กับกฎหมายที่เกี่ยวข้องบ้างนะฮะเราก็จะเริ่มนะครับคำถามข้อแรกเลยนะครับคำถามข้อแรกที่น่าสนใจก็คือว่านะครับข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลคืออะไรล่ะนะฮะและรูปแบบพฤติกรรมของแฮกเกอร์คืออะไรล่ะ นะครับ อันดับแรกก่อนนะฮะข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลเนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรตามกฎหมายคือชื่อแค่ชื่อก็เป็นนะชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนเบอร์มือถือเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทีนี้คำว่ารั่วไหลเนี่ยหรือหลุดเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำในกฎหมายนะในกฎหมายเนี่ยนะฮะคือข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถูกละเมิดถูกนำไปใช้นำไปเปิดเผยโดยมิชอบนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดนะฮะข้อมูลส่วนบุคคล หรือก็เรียกว่า data leak data breach ก็แล้วแต่นะครับโอเคนะฮะนี่พฤติกรรมของแฮกเกอร์เนี่ยมักจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะฮะก็แต่มูลเหตุจูงใจหลากหลายนะครับเช่น เจาะระบบเข้าไปนะฮะข้อมูลประชาชนในหน่วยงานรัฐอะไรก็แล้วแต่หรือข้อมูลที่เก็บอยู่ในผู้ประกอบการเอกชนก็แล้วแต่พอเจาะเข้าไปเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็จะเอามานะครับเปิดเผย เอามาแพร่ในเว็บบ้างให้คนทั่วไปเห็นบ้างนะครับบางทีเนี่ยก็อาจจะแพร่ทั้งหมดไปเลยนะครับ หรืออย่างในกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยคือว่าแพร่บางส่วนก่อนเอามาเยอะนะแต่เอาเป็นน้ำจิ้มแค่ตัวอย่างให้เห็นว่าแฮ็กมาได้จริงนะฮะและเพื่ออาจจะใช้เป็นการต่อรอง เรียกเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีสักสกุลหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะเงินบาทก็ไม่ค่อยเอาด้วยนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้น ทั่วโลกนะฮะเพราะระบบจะป้องกันดีแค่ไหนในทางทฤษฎีแฮกเกอร์ก็เจาะได้อยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปคำถามข้อ1นะฮะเอาหลักการทั่วไปพฤติกรรมก่อนนะครับข้อ2ฮะมันเกิดผลกระทบอะไรบ้างล่ะนะฮะหรืออาจจะมีอาชญากรรมอื่นที่จะเกิดอะไรบ้างล่ะหลากหลายครับ เหมือนกับไม่สามารถที่จะระบุได้อย่างสิ้นสุดเลยเพราะว่าอะไรฮะเพราะข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อรั่วไหลแล้วเนี่ย สามารถที่จะถูกเอาไปใช้อะไรก็ได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นนะฮะอาจจะเอาไปแบบเบาๆเช่นเอามาขายและไอ้คนที่ซื้อเอามาโทรขายของนะฮะหรือเอาไปส่งลิงก์หลอกลวงหรือเอามาเป็นแก๊ง call center หรือนะฮะจะเอาไปใช้นะฮะกระทำผิดโดยไม่ชอบอื่นๆได้อีกมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือจะเอาข้อมูลเราไปหลอกลวงคนอื่นนะฮะอย่างนี้เป็นต้นก็มีลักษณะได้หลากหลายสรุปก็คือนะครับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นมีหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าอาชญากรรมทำอะไรหรือถ้าคนซื้อไปหรือเอาไปส่งต่อเขาเอาไปทำอะไรบ้างนะครับลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ ถ้าเรามีแบบเลขบัตรประชาชนรั่วไหลแล้วนะฮะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ชอบเชื่อเหลือเกินว่ามีเลขบัตรเนี่ยถือเป็นตัวเราเนี่ยก็จะเกิดความเป็นอันตรายต่อสิทธิเสรีภาพของเราได้ด้วยนะฮะต่อไปปัญหาข้อ3ครับ PDPA กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มันกำหนดมันเอามาใช้กับกรณีนี้ได้ไหมต้องดูก่อนว่ากฎหมายฉบับนี้กำหนดความผิดแก่ใครนะฮะถ้าเรามาดูในกรณีแบบนี้นะครับแฮกเกอร์เจาะข้อมูลนะฮะณวันนี้ยังไม่ได้ฟันธงนะฮะว่าออกมาจากหน่วยงานไหนสมมุติว่าถ้ามันเกิดแฮกจากระบบหน่วยงานของรัฐซึ่งเก็บข้อมูลประชาชนอยู่จำนวนมากแบบนี้นะฮะ มันก็จะมี2ฝ่ายคือฝ่ายหน่วยงานรัฐซึ่งเก็บข้อมูลส่วนบุคคลไว้นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือแฮกเกอร์ตัว PDPA นี่นะครับตัว PDPA เนี่ยเป็นกฎหมายที่กำหนดความผิดนะครับ สำหรับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะคือผู้ที่ ตัดสินใจเก็บข้อมูลเนี่ยเอาไว้นะฮะซึ่งสมมตินะเป็นหน่วยงานรัฐบาลกระทรวง A นะฮะถ้าพิสูจน์ได้ว่า กระทรวง A เนี่ยเก็บข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้รายชื่อไว้แล้วก็ทำรั่วไหลใช่ไหมเพราะหน่วยงานกระทรวง A เนี่ยก็จะถือว่าเป็นอะไรฮะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลนะฮะโอเคนะฮะโดยหลักแล้วอยู่ภายใต้ PDPA บอกว่าผู้ควบคุมข้อมูลหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยนะฮะจะต้องดูแลข้อมูลให้ปลอดภัยตามมาตรา37ถ้าเกิดรั่วไหลแบบนี้ใช่ไหมฮะหรือถูกละเมิดเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ดูแลให้ปลอดภัยหรือเปล่ามันโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะมีความผิด ตามนะฮะมาตรา37ของ PDPA ได้นะฮะแต่นะฮะแต่ปัญหาก็คือว่านะครับแม้กำหนดความผิดแต่หน่วยงานรัฐเนี่ยแต่ก็ไม่ได้กำหนดความผิดทันทีนะฮะเพราะมาตรา37เนี่ยบอกว่าต้องดูว่ามีมาตรการปลอดภัยหรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับการพิสูจน์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ หลักกฎหมายมีอย่างนี้โดยหลักก็คือต้องพิสูจน์ว่านะฮะมันรั่วไหลนะฮะมาจากหน่วยงานรัฐนั้นซะก่อน2นะฮะแล้วก็หน่วยงานรัฐเนี่ยมีมาตรการปลอดภัยที่เหมาะสมหรือไม่ตามมาตรา37จะเห็นไหมฮะถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าหลุดมาจากหน่วยงานรัฐนั้นจริงก็เรียกร้องความรับผิดไม่ได้นะ2พิสูจน์ว่าหน่วยงานมาหลุดมาจากหน่วยงานรัฐนั่นแหละก็ต้องดูว่าเขาจะต่อสู้ว่ามีมาตรการปลอดภัยที่เหมาะสมหรือเปล่านะฮะตามมาตรา37ถ้าเกิดว่าไม่สามารถอธิบายว่ามีมาตรการเหมาะสมได้เขาก็จะมีความรับผิดนะครับโอเคนำไปสู่คำถามต่อไปก็คือว่า แล้วความรับผิดของเขาเนี่ยหน่วยงานรัฐถ้าเกิดรั่วไหลแล้วพยานหลักฐานชี้ให้เห็นว่ารั่วไหลนะฮะรับผิดยังไงล่ะก็คือว่าโดยหลักนะฮะเป็นโทษทางปกครองนะครับก็คือมาตรา83นะครับก็คือจะถูกปรับไม่เกิน3ล้านบาทแต่ตรงเนี้ยมันเป็นโทษทางปกครองนะประชาชนไม่ได้ค่าปรับตรงนี้นะฮะ ประเด็นต่อไปก็คือว่านะครับแล้วประชาชนเนี่ยจะเรียกค่าเสียหายได้ไหม อันดับแรกก่อนเลยนะฮะก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า หน่วยงานรัฐนั้นนะฮะ ถ้ามันหลุดมาจากหน่วยงานรัฐนะหน่วยงานรัฐนั้นเนี่ยโอเคมีหลักฐานและหลุดมาจากหน่วยงานรัฐนี้2ปรากฏแล้วว่านะฮะหน่วยงานรัฐนั้นไม่มีมาตรการปลอดภัยที่เหมาะสมตามมาตรา37นะฮะก็จะต้องประชาชนมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายได้นะครับทางแพ่งนะฮะตามมาตรา77ของตัวพรบข้อมูลส่วนบุคคลแต่ปัญหาก็คือว่านะฮะมันก็จะต้องมีการ พิสูจน์อีกนะฮะว่ามันเกิดความเสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะประมาทเลินเล่อก็ได้นะฮะลักษณะแบบนี้แต่ว่าปัญหาคือต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนก็ค่อนข้างที่จะนะฮะก็จะมีประเด็นปัญหานิดนึงว่าจะสามารถพิสูจน์ได้หรือเปล่าอันดับแรกเลยเนี่ยว่ามันรั่วมาจากหน่วยงานรัฐนั้นได้หรือไม่2มาตรการเขาเหมาะสมหรือเปล่าและ3ก็คือว่า เสียหายยังไงนะฮะอย่างเช่นว่า ถูกเอาไปเจาะเงินไปแล้วหรือเปล่านะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเวลาข้อมูลหลุดไปอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นชัดเจนนะแต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิสูจน์ตามมาตรา377ด้วยนะครับโอเคประเด็นปัญหาต่อไปนะฮะประเด็นต่อไปก็คือว่า แล้วไอ้ตัวแฮกเกอร์ล่ะที่เป็นตัวเจาะระบบเนี่ยPDPA กำหนดความผิดเขาหรือเปล่าตอบนะฮะโดยหลักการแล้ว PDPA กำหนดความผิดกับผู้ควบคุมข้อมูลหรือ controller แล้วก็ผู้ประมวลผลก็คือผู้ที่รับจ้างต่อจาก controller มาเนี่ยอย่างเช่นว่าสมมติกระทรวงหนึ่งนะฮะกระทรวง A นะฮะ จ้างให้บริษัท B นะฮะดูแลแพลตฟอร์มหรือเป็นพวก outsource อะไรก็แล้วแต่นะฮะผู้รับจ้างเนี่ยโดยหลักก็จะรับผิดนะฮะกำหนดความรับผิดอยู่กับตัวเนี่ยฮะผู้ควบคุมข้อมูลคือตัวหน่วยงานรัฐนั้นนะฮะกับตัวผู้ประมวลผลก็คือคนที่รับดูแลระบบหรือว่าเป็น contract อะไรพวกนี้นะ ผู้รับเหมางานแต่โดยหลักแล้วนะฮะ ไม่ได้กำหนดความผิดกับตัวแฮกเกอร์นะฮะต้องแยกตรงนี้กฎหมายที่กำหนดโทษอาญาสำหรับแฮกเกอร์เนี่ยคือพรบคอมพิวเตอร์นะฮะซึ่งกรณีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าแฮกเกอร์เจาะระบบนะฮะจากหน่วยงานรัฐสักแห่งหนึ่งแล้วไปเผยแพร่เนี่ยเราก็จะสรุปได้ว่านะฮะแฮกเกอร์เนี่ยก็น่าจะเข้าข่ายพรบคอมมาตรา 5 เข้าถึงระบบโดยมิชอบแล้วก็มาตรา 7 เข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบนะฮะแต่ประเด็นก็คือจะจับมาได้ไหมนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นวิเคราะห์พฤติกรรมก็คือการไปแฮ็กข้อมูลมาขายอย่างเงี้ยนะฮะโดยหลักแล้วไม่ว่าจะไปแฮ็กหน่วยงานรัฐหรือจะแฮ็กของบริษัทเอกชนมันก็ผิดมาตรา 5 กับมาตรา 7 นะฮะอย่างน้อยที่สุด 2 มาตรานี้เป็นต้นตามพรบคอมนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือว่านะฮะ ในต่อไปข้อคำถามต่อไปนะฮะ แล้วนะฮะ ประชาชนนะฮะจะขอใช้สิทธิ์เปลี่ยนข้อมูลที่รั่วได้ไหม สมมุติบัตรเครดิตเราหายถูกเจาะหรือว่าแฮกเกอร์ไปเนี่ยเราจะขอเปลี่ยนเลขได้นะแต่ปัญหาใหญ่ของในประเทศไทยก็คือว่าถ้าข้อมูลที่เป็นเลขบัตรประชาชนรั่วไหลเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาในทางกฎหมายเหมือนกันพอมันรั่วหลุดไปแล้วเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยนอกจากเรียกร้องให้ใครรับผิดก็ไม่ได้แล้วเนี่ยจะขอเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่มีกฎ PDPA ก็ไม่ได้กำหนดให้เปลี่ยนได้นะฮะข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความกังวลในข้อนี้นะครับต่อมานะฮะจริงมันต้องมีกฎหมายใหม่ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยควรจะรีเซ็ตหรือเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนได้อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ มือถืออาจจะเปลี่ยนได้นะฮะชื่อยังเปลี่ยนได้นะฮะแต่เลขบัตรนี่เปลี่ยนไม่ได้ตามกฎหมายปัจจุบันนะฮะต่อมาครับปิดเว็บที่เผยแพร่ข้อมูลนี้อันนี้ผมก็ชอบนะประเด็นส่วนตัวคือว่าอย่างนี้ PDPA เนี่ย มันเราต้องแยกอย่างนี้ก่อนนะข้อมูลหลุดรั่วอาจจะไปเผยแพร่หรือไม่ก็ได้นะแต่บางทีมันเจาะไปเนี่ยแต่มันไม่ได้เอามาเผยแพร่อะไรนะฮะแต่สมมติเคสแบบนี้คือว่า แฮกเกอร์เจาะระบบไปแล้วเอาข้อมูลประชาชนไป ส่วนหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็เอามาเผยแพร่ในเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะฮะแบบนี้เนี่ย โอเคประเด็นคือพรบข้อมูลส่วนบุคคลให้อำนาจปิดเว็บนั้นไหมตอบไม่นะฮะพรบข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้ให้อำนาจปิดหรือบล็อกเว็บแต่มันจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์นะฮะซึ่งถ้าจากคดีเนี้ยนะฮะก็โดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องดูว่า หน่วยงานรัฐเนี่ยนะฮะจะใช้พรบคอมพิวเตอร์ปิดเว็บนั้นหรือเปล่าแต่ถามว่าปิดเว็บที่เผยแพร่ข้อมูลเนี่ยมันเป็นการทำให้ข้อมูลนั้นหายไปไหมตอบไม่ใช่นะฮะก็คือว่าส่วนใหญ่คำว่าปิดบล็อกเว็บตามพรบคอมพิวเตอร์ของไทยก็คือนะถ้าเว็บนั้นอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือทำให้เข้าได้ไม่ถึงนะฮะทำให้คนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมองไม่เห็นเข้าไม่ได้นะแต่ไอ้เว็บนั้นน่ะมันก็ยังอยู่นะถ้าไปเข้าจากต่างประเทศหรือคนต่างประเทศดูก็ยังอาจเห็นได้อยู่ดีและที่สำคัญการปิดบล็อกเว็บเนี่ยนะฮะไม่ได้จัดการต้นตอเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไอ้ข้อมูลที่มันแฮ็กไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไปเผยแพร่บนเว็บหรือเอาไปขายแล้วหรือส่งที่ไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอบนะฮะปิดบล็อกเว็บทำได้ต้องไปดูพรบคอมพิวเตอร์แต่ว่าจะเป็นการทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลที่รั่วไปแล้วเนี่ยมันหายไปเลยไม่ใช่นะฮะมันก็อาจจะอยู่ในที่อื่นๆเพราะมันเอาไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะต่อไปนะครับประเด็นคำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่านะครับว่าโอเคนะฮะเราก็มาถึงข้อ เราสลับข้อบ้างนะฮะไม่ได้เรียงตามนี้แต่ก็8ข้อก็คือไม่ยินยอมถ้าสมมติมันหลุดมาจากหน่วยงานของรัฐผลสุดท้ายเนี่ยถ้าประชาชนรู้สึกว่า ดูแลแล้วเราไม่สบายใจนะฮะเราตั้งต้นเลยถ้าฉันไม่ยอมให้เธอเก็บตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่รั่วใช่ไหมเปรียบเทียบนะฮะถ้าสมมติเป็นบริษัทเอกชนที่เราไปซื้อขายของบริการเนี่ยเราอาจจะไม่อยากซื้อของเขาเราไม่ให้เขาเก็บข้อมูลก็ได้ใช่ไหมและ PDPA ก็บอกใช่ไหมว่าถ้าจะเก็บข้อมูลเราต้องยินยอมก่อนใช่ไหมผมย้อนไปสู่ตั้งต้นก่อนที่มันจะรั่วเนี่ยมันต้องมีการเก็บข้อมูลไปก่อนใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าใจนะว่าระบบอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีทางปลอดภัย 100% แต่เรากังวลใจแบบนี้เราจะไม่ให้เขาเก็บไปตั้งแต่แรกได้ไหม ต้องตอบอีกว่า เก็บไปทำอะไรถ้าเป็นหน่วยงานรัฐส่วนใหญ่นะ PDPA มีหลักการก็จริงว่าจะเก็บข้อมูลคนเนี่ยนะฮะต้องขอความยินยอมก่อนแต่อย่าลืมนะฮะข้อยกเว้นเยอะมากเช่นมาตรา4ก็มีมาตรา24ก็มีนะฮะโดยหลักก็คือว่าถ้าหน่วยงานรัฐออกกฎหมายอะไรมาจะเก็บข้อมูลประชาชนเนี่ยนะฮะคือโดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะมัน bypass คือยกเว้นความยินยอมตาม PDPA เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นนะฮะมันจะมี2ขั้นตอน สมมุติว่านะฮะเป็นข้อมูลที่รั่วไหลจากหน่วยงานรัฐมันจะมี2 step step แรกคือหน่วยงานรัฐเก็บข้อมูลของประชาชนไปซึ่ง step นี้เนี่ยนะฮะโดยหลักแล้วเนี่ยนะส่วนใหญ่เลยนะฮะเก็บตามโครงการเก็บตามต่างๆเนี่ยมักจะอ้างกฎหมายทั้งสิ้นนะฮะก็เป็นตัวข้อยกเว้นของ PDPA หมายความว่าเราจะยินยอมเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะยินยอมนะฮะเพราะเขาอาศัยกฎหมายทั้งนั้นซึ่งต่างจากภาคเอกชนนะเอกชนเก็บเนี่ยบริษัทต่างๆผู้ขายของเก็บเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องขอความยินยอมจากเรานะฮะแต่ถ้าเป็นของภาครัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะอาศัยกฎฐานทางกฎหมายก็คือกฎหมายอื่นนะฮะยกเว้นเพราะฉะนั้น PDPA ก็จะถูกปิดสวิตช์ในส่วนของความยินยอมนะฮะแต่ว่านะฮะ PDPA ก็เหลืออีกสวิตช์หนึ่งก็คือว่า เก็บไปแล้วเนี่ยโอเคหน่วยงานรัฐก็ต้องดูแลให้ปลอดภัยนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราพูดตรงนี้สรุปก็คือคำถามข้อ8ข้อสุดท้ายใช่ไหมก็คือว่า ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะฮะแล้วถ้ามันรั่วจากหน่วยงานรัฐเนี่ยไม่ยอมให้เก็บได้ไหมก็ตอบอีกว่าต้องดูว่าที่เขาเก็บเนี่ยเป็นโครงการหรือเป็นอะไรที่อาศัยตามกฎหมายหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นตามกฎหมายเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกไม่ยินยอมได้นะก็เหลือความหวังอย่างเดียวก็คือว่าหน่วยงานรัฐต้องดูแลให้ปลอดภัยนะฮะพอไม่ปลอดภัยปุ๊บก็ต้องมาพิสูจน์กันว่ามันเข้ามาตรา37นะฮะมีมาตรการปลอดภัยที่เหมาะสมหรือเปล่าหลักกฎหมายที่คุยมานี้นะฮะก็จะเอาไปประยุกต์ใช้สำหรับเรื่องอื่นๆที่ทำนองนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับ8คำถามนะครับสวัสดีครับ